เยี่ยมไปเลยนะเยี่ยมเลย
ครับผม เฮ้ย C350e ผมอยากให้ลุงโอจัดจัง อ้าวเฮีย
อยากให้อะไรนะ
อยากให้ลุงโอเขาจัด C350e จัง เห็นขับเปรี้ยว ไอ้เหี้ยดันลุงโอว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย ใช้ได้เลย
ไหนวะ
อ่ะครับ มันจะเห็นหรือเปล่ามันไม่เห็นนี่ ตัวเอสเตทด้วยเนี่ย อ้าวเหี้ยดับ มันไม่เห็นอะไรทั้งนั้นอ่ะ
จะเอาลุงโอเหรอ
อ๋อเนี่ยเบนซ์ดันลุงโออยู่เนี่ย
เอาโกนว่าโกนว่าอ๋อ
อ่า
อ๋อ เอาว่ะไอ้เหี้ยเอาเลยไปตามลุงโอไว้ไอ้เหี้ย
โอ้เสียดายเบนซ์แม่งแยกอ้าวไอ้เหี้ยอ๋อไปละ
เหี้ย เดี๋ยวไปแซวกัน แม่งเอ้ยมีเรื่องกันด้วยว่ะ เออ